ครับเซียนหำครับ มาจับปลาให้ ดูครับเซียนหำครับ อันนี้ไม่ใช่เซียนธรรมดานะครับเซียนตัวจริงนะครับ จับปลาใหญ่ได้หลายตัวแล้วครับ โอ้โหได้แล้วครับปลาดุกนะครับ เซียนตัวจริงนะครับได้แล้ว ปลาดุกใหญ่นะครับ ได้อีกแล้วครับ100 บาทครับเซียนหำครับจับปลาได้วันนี้
ครับได้แล้ว นี่แหละครับ
ปลาในก็อยู่หันละ ได้แล้วครับเซียนหำ
ครับปลดก่อน
ครับของแท้นะครับเซียนหำครับตัวจริง
ยุ่งเลยครับปลาครับ
โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์เท่าขาเลยนะครับ ปลาดุก
ลุงตายแล้วลูกเด้อ
ไม่ตายแล้ว โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์เท่าขาเลยนะครับดูครับปลาดุกครับ สวยครับตัวสวยมากเลย ตัวใหญ่ตัวสวยครับ วันนี้ได้แล้วครับ100 บาทนะครับเซียนหำครับวันนี้
ดูครับดูครับ
จะปล่อยลง บ่อเล็กนะครับ
ไปแล้วลูก ไปแล้วครับ ว้าว
โอ้โหเรียบร้อยครับ